You're sleeping with someone new, and I'm in New York for the first time. I hate this weather, but I like the view.
ปฏิเสธหัวใจอย่างไร Chapter แปด ปฏิเสธไม่ได้ว่า เธอน่ารัก หลังงานมงคลผ่านพ้นไปไม่กี่เดือน บรรยากาศภายในบ้านทิติวัฒน์ก็เริ่มอึมครึมขึ้นเรื่อยๆ เมื่ออาการป่วยของเจ้าสัวนิธิแย่ลง กระทั่งเสียชีวิตหลังจากการเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนานนับเดือน สมาชิกในครอบครัวจากที่เคยสดใสเพราะงานมงคลกลับต้องมาเศร้าโศกกันอีกครั้ง โดยเฉพาะลูกชายคนเดียวของบ้าน ธาราทิพย์ดูเหมือนจะขรึมและนิ่งกว่าหลายเดือนก่อน ซึ่งไม่ต่างจากทุกคน จากที่คุยกันน้อยอยู่แล้ว ตอนนี้ยิ่งน้อยกว่าเดิมมาก บรรยากาศร่วมโต๊ะอาหารแบบพร้อมหน้าพร้อมตา เหมือนที่เจ้าสัวยังอยู่แทบไม่มี ต่างคนต่างกิน โดยเฉพาะน้องๆของอดีตเจ้าของบ้าน จะมีเพียงอิงทารา ธาราทิพย์ และเชริตาเท่านั้นที่ร่วมโต๊ะกันบ่อยสุด เจ้าสัวไม่อยู่แค่คนเดียว บ้านเงียบราวกับคนหายไปสักสิบคนแน่ วันนี้กฎชกรมาหาเชริตา พอรับรู้ถึงบรรยากาศในบ้านทิติวัฒน์ก็อดเอ่ยทักไม่ได้ อืม นั่นสิ พวกคุณอาก็แทบไม่อยู่บ้าน คงทำใจไม่ได้มั้ง แล้วคุณทิพย์กับแกเป็นไง ท่านรัฐมนตรีงานยุ่งมาก ในหัวน่าจะมีเรื่องให้เครียดมากมาย เขาเลยดูเงียบๆขรึมๆไปบ้าง ส่วนฉันก็เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเศร้าเรื่องคุณลุง บ้านที่ตีวัดสูญเสียสมาชิกครั้งใหญ่ถึงสองครั้ง สงสารทุกคนเหมือนกันเนาะ นั่นสิ เดี๋ยวถ้าเฮนรี่กับฮันไปเรียนต่อ บ้านก็ยิ่งเงียบกว่าเดิม แกจะเหงาไหมเนี่ย เหงาแน่ๆ ทั้งบ้านถ้าไม่นับพวกคุณอา ฉันก็เป็นอีกคนที่ว่างงาน ว่างแบบว่างจริงๆ เพราะอีกไม่นานกฎชกรก็จะหนีเธอไปเรียนแฟชั่นที่อังกฤษตั้งสองปี ถ้าฉันพาแกไปด้วยได้ก็คงจะดีเนาะ เชริตายิ้ม ช่วงเวลาที่หายไป ไม่รู้ว่า passion ของฉันหายไปด้วยหรือเปล่า ตอนนี้คือไม่อยากทำอะไรเลยเหรอ อยู่เฉยๆมันเหงานะแก ไม่รู้สิ แต่ที่ผ่านมาฉันเหนื่อยมาก ไม่ใช่เพราะดูแลแฝด การสูญเสียทำให้พลังในการใช้ชีวิตของฉันลดลงมาก ไม่รู้เลยว่าทุกวันนี้อยู่เพื่อใคร เฮ้ยเฮ้ยแกอย่าทำหน้าอย่างนั้น ฉันเปล่าคิดสั้น แค่กำลังใจในการทำเรื่องยากๆของฉันมันหายไปเยอะมาก ฉันรู้ว่าฉันยังมีแก มีแฝด มีความหวังดีจากครอบครัวคุณทิพย์ แน่นอนมันไม่ได้ทุกข์ขนาดนั้น แต่มันก็สุขไม่สุด แกเหมือนไม่ใช่แก เชอริตามุ่นคิ้ว เหรอ ในสายตาแกฉันเปลี่ยนไปมากเลยเหรอ ไม่รู้สิ แกเป็นคนจิตใจดี แต่ไม่ใช่อะไรก็ได้แบบนี้ เชอ กชกรเอ่ยชื่อเพื่อนรักด้วยน้ำเสียงจริงจัง คืนนี้กลับไปส่องกระจกดูนะ ดูไม่สวยเอาซะเลย จริงดิ เชอริตาเสียงสูง ฉันดูแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ใช่ หน้าตายังสวยเหมือนเดิม แต่ขาดออร่าความฉลาด ขาดออร่าความมั่นใจ ที่หนึ่งของชั้นเรียน ที่หนึ่งของคณะ ที่หนึ่งในการช่วยเพื่อนทำธุรกิจ เชอริตาไม่เพียงแต่ช่วยกชกรเรื่องการทำธุรกิจ แต่ยังรวมไปถึงเพื่อนๆคนอื่นๆที่รู้จักเธอด้วย เธอคือนักวางแผน เพราะเติบโตมากับธุรกิจครอบครัว การมองตลาด การเลือกใช้ทรัพยากรบุคคล รวมไปถึงศิลปะภาพลักษณ์ต่างๆภายในองค์กร อดีตลูกสาวนักธุรกิจคนนี้เก่งไม่ต่างจากพ่อแม่ และพี่สาวของเธอเลย แต่อย่างที่รู้กัน เพราะความสูญเสียเลยทำให้เธอรู้สึกเสียศูนย์ ไหนต้องเลี้ยงเด็กแฝดที่กำลังจะเข้าสู่วัยรุ่น แน่นอนไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับคนไร้ประสบการณ์อย่างเธอ ทำให้เรื่องของตัวเองต้องถูกพับไว้ แล้วหันมาใส่ใจคนที่หัวใจบอบช้ำมากกว่า จนลืมไปว่าตัวเองก็บอบช้ำไม่ต่างกัน เออ อดีตของตัวเองที่เพื่อนเพิ่งทบทวนทำคนลืมภาพนั้นไปแล้วถึงกับคอตก แล้วกับคุณทิพย์นี่ยังไง ที่ยอมมั่นกับเขาเพราะรู้สึกหรือเพราะตามใจทุกคน ฉัน ตอนนั้นรับมั่นอย่างงงๆ ตอนนี้ดูเหมือนหัวใจจะถูกความลึกซึ้งระหว่างการเล่นงานให้แล้ว ไม่ต้องตอบแล้ว แค่นี้ก็พอจะรู้แล้ว ฉันมองตาแกก็รู้ไปถึงก้นบึ้งหัวใจ แต่อาการอ้ำอึ้งของเพื่อนช่างน่าเป็นห่วง ขอย้ำนะเชอ แกไม่สวยเหมือนตอนนั้นเลย ไปส่องกระจกแล้วคิดนะว่าแกปล่อยให้ตัวเองอยู่ไปวันๆแบบนี้จริงๆเหรอ เวอร์ ฉันก็ต้องดูแลแฝด ดูแลคุณทิพย์ไง นี่ไม่อยากจะพูด แฝดสามนั่นน่ะ ดูแลยากพอๆกับการวางแผนการตลาดของแกเลยเหอะ คุณเธอเรื่องมากกันจะตาย ใครว่าอาชีพแม่ไม่เหนื่อย เหนื่อยเป็นบ้า ฉันเปล่าดูถูกความเป็นแม่ของแก แต่ฉันเสียดายสมองแก แต่ถ้าแกกลับมาฉันก็จะไปช่วยงานไง ร้านใหม่ แบรนด์ใหม่ แน่ใจว่าทำคนเดียวไหว เรื่องนั้นมันเป็นความฝันของฉัน ซึ่งอาจจะต้องพึ่งแกบ้าง เพราะฉันมีเพื่อนเก่ง และความต้องการจริงๆ passion จริงๆของแกล่ะ คืออะไรกันแน่เชอ ว่าที่ภรรยาท่านธราทิพย์ออร่าจืดแบบนี้ ไม่เขินเหรอเวลาไปยืนข้างเขาน่ะ โอ้โห คิดไปสักไกลเลย คุณลุงไม่อยู่แล้ว จะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ไม่รู้ เกลียดคนไม่มีความมั่นใจ นี่แกเป็นเพื่อนฉันจริงปะเนี่ย โกรธอ่ะ เชริตาทำเสียงยานคางใส่เพื่อนรัก ก่อนไปลอนดอน หวังว่าฉันจะหาเพื่อนของฉันคนเดิมเจอนะ แฝดกำลังจะโต การมีชีวิตไปวันๆไม่ได้ทำให้ตัวเองมีคุณค่านะเชอ ถ้าเพื่อนภูมิใจในการเป็นผู้ตาม เป็นผู้ support ที่ดีของครอบครัว กจกรก็คงไม่พูดขนาดนี้ พอรู้ดีว่าแท้จริงแล้ว เชริตาเป็นคนแบบไหน จึงสะกิดให้รู้ก่อนที่เพื่อนจะสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไป คุณทิพย์มาทำอะไรที่โรงพยาบาล คนเพิ่งตรวจสุขภาพประจำปีเสร็จ และกำลังจะกลับบ้านถึงกับต้องชะงักฝีเท้า เมื่อเห็นบุคคลคุ้นตากำลังเดินออกมาจากทางเลี้ยวตรงหน้าทว่าพอผูกสายตาไว้กับร่างสูง เพียงครู่เดียว เธอก็เห็นเขาเดินไปนั่งข้างผู้หญิงคนหนึ่งที่หน้าห้องรับยา คุณรมิดา ภาพคนทั้งสองซึ่งไร้ผู้ติดตามทำเชอริตามุ่นคิ้วสงสัย ก่อนเผลอก้าวตามพวกเขาไปยังทางออกข้างตึก ซึ่งเป็นสวนลอยฟ้าของโรงพยาบาล พอเห็นพวกเขาเดินไปนั่งเบนซ์ด้านในสุด เธอจึงถือวิสาสะไปนั่งอีกฝั่ง ซึ่งมีต้นไม้กั้นระหว่างที่นั่ง ที่ผ่านมาชริตารับรู้เรื่องของทั้งสองคนมาตลอด แม้เพียงเลิกรากันไปแล้ว แต่พวกเขาก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ไม่สามารถตัดขาดกันได้ เพราะพี่ชายของรามิดาคือนายกรัฐมนตรีในสมัยนี้ ทั้งยังเป็นรุ่นพี่และหัวหน้าพรรคการเมืองที่ธราทิพย์สังกัด แต่หลังจากคำสัมภาษณ์ด้วยน้ำเสียงจริงจังของธราทิพย์และรามิดาในวันนั้น ทั้งสองคนก็ไม่เคยมีภาพข่าวหรือเรื่องเสื่อมเสียเลย ส่วนตอนนี้เชอริตาเพียงอยากรู้จุดประสงค์ของการมาโรงพยาบาลของคนทั้งคู่เท่านั้น จากที่มองก่อนหน้า พวกเขานั่งห่างกันเล็กน้อย ซึ่งเชอริตาเข้าใจว่าต่างฝ่ายต่างห่วงภาพลักษณ์ต่อสาธารณชนที่กำลังเดินผ่านไปผ่านมา อย่าเครียด ยิ่งเครียดยิ่งหมดกำลังใจ อาการจะยิ่งแย่ หมอก็บอกแล้วนี่ว่าไม่ได้แย่ขนาดนั้น ผ่าตัดยังไงก็หาย ครั้งที่แล้วคิดว่าจะหาย แต่มันดันโตขึ้นมาอีก มีก็ต้องกลัวเป็นธรรมดา กำลังใจเยอะแยะ รวมคุณด้วยหรือเปล่า แน่นอน เพื่อนเขาป่วย เขาก็ต้องเป็นห่วงและเป็นกำลังใจให้อยู่แล้ว ทำไมต้องใจกระตุกด้วยล่ะเชอริตา ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ปกติดี เรื่องคุณพ่อก็ทำใจมาตลอด แต่พอถึงเวลาจริงๆ มันก็อดใจหายไม่ได้ ไหนยังต้องมาได้ยินเรื่องคนป่วยอีก นั่นสิ จะมีเรื่องอะไรที่ทำให้ท่านธราทิพย์ยิ้มได้บ้างนะ ตอนนี้น่ะเหรอ คงไม่มีหรอก คนข้างๆไง ช่วยไม่ได้เหรอ เขาก็เศร้าเหมือนกัน แปลว่าเธอก็ไม่อาจทำให้เขายิ้มได้นะเหรอ ได้ยินอย่างนั้นคนฟังถึงกับใจแป้ว ก็จริง คงไม่มีใครมีกระจิกกระใจยิ้มได้หรอกเนาะ งั้นมิแบ่งปันกำลังใจให้ดีไหม เก็บไว้เองเถอะ ตัวเองก็ต้องใช้ไม่ใช่เหรอ รมิดาอดใจหายไม่ได้ ที่คนข้างๆพูดแบบนี้ แสดงว่าพื้นที่ในใจเขาที่เคยเป็นของเธอ ตอนนี้คงแทบไม่เหลือแล้ว หรือไม่อาจจะไม่เหลือเลย ทิพคะ ความรู้สึกของมิยังเหลืออยู่นะ แม้มันจะไม่มากเท่าเมื่อก่อน ผมหวังว่ามันจะลดลงเรื่อยๆนะครับ คุณก็รู้ว่าระหว่างผมกับคุณมันเป็นไปไม่ได้เลย มันยากมาตั้งแต่ตอนนั้น คนที่ทำให้ยากคือคุณคทิพย์ คุณเลือกที่จะกันมิออกมาทั้งที่ไม่จำเป็น ทำไมคะ รักเธอเหรอคะ เรื่องของครอบครัวมันมีรายละเอียดในตัวของมัน คืนเรายังคบกันต่อ คุณจะต้องเสียใจไปเรื่อยๆ ยังไงผมก็ต้องใกล้ชิดกับเขาอยู่ดี ดูเหมือนเราจะพูดเรื่องนี้กันแล้วนะครับ รมิดารู้ดีว่าหลานคือหัวใจของเขา แค่ไม่เข้าใจว่าทำไมคนข้างๆเขาถึงเป็นตัวเองไม่ได้ หากธราทิพย์เอ่ยปาก เธอยินดีรับหน้าที่นั้นไปด้วยกัน ไม่คิดปฏิเสธแน่นอน ขอโทษค่ะ กระทั่งตอนนี้มิก็ยังไม่เข้าใจ เลยถามซ้ำๆ น่าเบื่อใช่ไหมคะ เปล่า อย่าเอาเรื่องนี้ไปทำให้เครียดเลย โอเคโอเค แวะไปที่บ้านก็เรียกด้วย บางทีฉันก็อยากปรับทุกข์ให้คุณฟัง มีเรื่องทุกข์ใจอะไรมากมาย ยิ่งป่วยยิ่งต้องมีกำลังใจสิ อย่าซีเรียสกับเรื่องไม่เป็นเรื่องเลย แบบนี้แหละที่ฉันอยากได้ยิน คำปลอบของคุณทำให้สบายใจขึ้นจริงๆนะ โอเคโอเค ไว้จะบอกทุกครั้งที่ไปหาพี่ชายคุณเลย น่ารัก ดูแลไม่ได้ งั้นขอคำพูดไว้เติมกำลังใจก็พอ พูดเกินไปแล้ว ไม่เกิน รับปากแล้วนะว่าจะมาเจอบ่อยๆ ไม่ใช่แบบนั้นดิ เขาหมายถึงถ้าบังเอิญเจอต่างหาก ว้า นึกว่าจะหลงกล ถ้าจีบอีกครั้งได้จะเป็นไงนะ พอพอ เดี๋ยวผมต้องไปคุยกับพี่หมอ เพื่อเตรียมประชุมโครงการ ประชุม แล้วมาคนเดียวนะเหรอ ความจริงก็พอจะรู้ว่านักการเมืองสมัยนี้ ไม่ค่อยมีผู้ติดตามให้ดูวุ่นวาย บ่อยครั้งมักเห็นทีมงานของพี่ชายทำงานด้วยตนเอง ลงพื้นที่ตามความเหมาะสม ไม่ค่อยได้เรียกร้องให้ใครมาต้อนรับ แต่ตอนนี้เมื่อมีประชุมเกิดขึ้น อย่างน้อยคนตรงหน้าก็ควรมีเลขามาด้วยสักหน่อยหรือเปล่า คุยคร่าวๆเกี่ยวกับการพัฒนาระบบสาธารณสุขนะ มาเอาข้อมูลเบื้องต้นจากพี่หมอกฤษก่อน ไม่ได้เป็นทางการขนาดนั้น ธราทิพย์กำลังพูดถึงผู้อำนวยการโรงพยาบาลรัฐบาลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ อ๋อค่ะ ที่ว่าเซตระบบให้ผู้ป่วยไม่ต้องมาโรงพยาบาลทุกคน อืม พี่หมอเรียกมาแจ้งปัญหา แล้วก็เสียงสะท้อนของเราคนทำงาน อ้าว แบบนี้พี่หมอกวางไม่มาด้วยเหรอคะ เรมิดาหมายถึงรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข มาสิ ดูเหมือนพี่หมอกวางจะมาถึงแล้วนะ ผมคงต้องไปแล้ว งั้นฉันกลับเลยแล้วกัน อืม บาย แล้วเจอกัน ก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูดังที่หน้าห้องนอนของเชริตา คุณเชอคะ นอนหรือยัง คุณทิพย์กลับมาแล้วนะคะ คำบอกเล่าเบาๆผ่านประตูทำคนที่กำลังเอื้อมมือมาคลายล็อกถึงกับชะงัก เชอจะนอนแล้วค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ คุณทิพย์นั่งอยู่ที่โต๊ะกินข้าว ท่านบอกยังไม่ได้กินมื้อเย็น ป้านางอุ่นข้าวต้มให้เขาได้เลยค่ะ เชอเตรียมไว้แล้วนี่คะ ใครบอกท่านธราทิพย์กินง่ายอยู่ง่าย เธอคนหนึ่งล่ะที่ขอเถียงสุดใจ ข้างนอกกินพอเป็นพิธี กินเอาใจคนอื่นมากกว่านะสิ เพราะทุกเย็น คุณเขามักจะหิ้วท้องกลับมากินข้าวที่บ้านทุกวัน เออ ดูเหมือนท่านจะเมา ไม่ลงมาดูหน่อยเหรอคะ เชอง่วงมากเลยค่ะ รบกวนป้านางหน่อยนะคะ พอรับรู้ว่าแม่บ้านเดินห่างประตูไปแล้ว คนรู้สึกไม่ค่อยดี จึงกลับมานั่งหน้ากระจกอย่างเคย วันก่อนเพื่อนบอกให้ค้นหาตัวเอง ซึ่งตอนนี้ก็กำลังทำอยู่ แต่ไม่รู้ว่าทำไม สิ่งที่คิดกลับมีแต่เรื่องคนข้างล่างก็ไม่รู้ คุณมิยังรักเขาอยู่ แล้วเขาล่ะ คงจะดีกว่านี้ หากเมื่อกลางวันธาราที่พูดออกมาชัดๆ ว่าตอนนี้เขาคิดเช่นไร สิ่งที่เคยสงสัยจะได้ถูกลบล้างออกไปเสียที แต่พอเขาไม่ได้ตอบ ความคิดที่ว่าคุณอาที่น่ารักทำทุกอย่างเพื่อหลานๆและครอบครัว ก็ยังคงรบกวนหัวใจเธอให้สั่นไหว ถ้าไม่นับเรื่องหลาน เขารู้สึกดีกับเธอสักนิดไหม เขาเต็มใจ ข้อนี้เธอรู้ดี และรู้มาตลอด แต่ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายต้องใช้ความพยายามมากเท่าไหร่ ระหว่างเราถึงไม่มีความอึดอัดเกิดขึ้นเลย ก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง ว่าไงคะป้านาง ทว่าคำถามของเธอกลับไร้ซึ่งคำตอบ จนร่างแบบบางต้องลุกออกจากโซฟาตัวเล็ก แล้วเดินไปดูที่ประตู ว่ายังไงคะ ขยับมาถามใกล้ๆอีกครั้ง แต่คนข้างนอกก็ยังคงเงียบ จึงเปิดประตูออกไปดู ก็ยังไม่นอนนี่ กำลังจะนอนค่ะ กินข้าว คุณ จู่ๆคนตัวสูงก็ดันประตูแล้วก้าวแทรกเข้ามา ไม่พอเขายังหันไปกดล็อกห้องของเธอเสียเสร็จสรรพ มีอะไรหรือเปล่าคะ ไปนอนบ้านโน้น บอกแล้วอย่าให้ต้องตาม คนพูดไม่ออกถึงกับเผยอปากค้าง ตั้งแต่ที่บ้านมีเรื่องเศร้า เชอริตาก็ไม่ค่อยได้ไปบ้านเล็กสักเท่าไหร่ อยากเว้นพื้นที่ให้เขาอยู่อย่างสงบและเป็นส่วนตัว ซึ่งเธอเคยบอกธาราทิพย์ไปแล้วครั้งหนึ่ง แน่นอนว่าเขาจำได้ ตอนนั้นที่ได้ฟังเหตุผลของเธอ เขารู้สึกชื่นใจไม่น้อย ชื่นใจที่เธอช่างรู้ใจ เพราะบางเวลาการอยู่เงียบๆคนเดียว จะทำให้บรรเทาความหงุดหงิดได้ดีกว่า แต่เชอริตาจะรู้ไหม ว่าไม่ควรปล่อยเขาไว้คนเดียวนานๆ อยู่คนเดียวมันดีแค่บางวัน แต่บางวันเขาก็อยากได้กลิ่นของเธอบ้าง มาตามทีก็กลับไปที แต่พักหลังนี้ชักเอาใหญ่ ขยันทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อยู่เรื่อยไป วันนี้เชอเหนื่อย ขอนอนที่นี่เลยนะคะ ถ้าไม่มีอะไรก็กลับไปนอนบ้านคุณได้แล้วค่ะ คุณทิพย์ จู่ๆเขาก็ถอดเสื้อ แล้วเดินเข้าห้องแต่งตัวของเธอไป อยากนอนก็นอนไปสิ ฉันจะอาบน้ำ ก็กลับไปอาบบ้านคุณสิคะ ไม่ได้ตะโกนคุย แต่เธอกำลังเดินเข้าไปหาเขาเลยต่างหาก เมา ร่างสูงโน้มตัวลงคร่อมร่างบางไว้กับตู้บิวอิน ไม่พอยังกระซิบเสียงพร่าเสียงสั่น เป่าลมร้อนรดใบหูเธออีก เดี๋ยวตกบันได แล้วขึ้นมาได้ยังไง ขึ้นได้แต่ลงไม่ได้ คำตอบของเขาทำหน้าเธอมุ่ยคล้ายไม่พอใจคนเจ้าเล่ห์ ง่วงก็ไปนอนสิ อาบน้ำเสร็จเดี๋ยวปลุก นี่ หน้าตากรุ้มกริ่มขนาดนี้ รู้เลยว่าจะปลุกเธอมาทำอะไร อาบน้ำนะ ว่าแล้วก็หยิบผ้าเช็ดตัวเหนือศีรษะเธอ แล้วเดินเข้าห้องน้ำไป เรื่องอะไรเธอจะหลับให้เขาเอาเปรียบ ออกมาก่อนเถอะ จะไล่กลับตึกเล็กให้ได้เลยคอยดู ความคิดช่างกล้าหาญชาญชัย แต่ใจกลับพากันกระหน่ำเต้นไม่ยอมหยุด ไม่มั่นใจเลยว่าจะต้านทานเขาไหว สิบห้านาทีต่อมา ร่างสูงที่มีเพียงผ้าเช็ดตัวเกาะเอวมินเม เดินออกมาพร้อมกับผมเปียกชื้น เห็นเชอริตานั่งรออยู่ที่โต๊ะเครื่องแป้ง จึงอดยกยิ้มมุมปากไม่ได้ ไหนบอกว่าง่วง รอส่งคุณกลับตึกเล็กค่ะ ขี้เกียจเดินจะนอนที่นี่ ไม่เอาค่ะ เชอห่วงเตียง พูดจบก็อยากจะกัดปากตัวเอง เหตุผลช่างไร้น้ำหนักและโคตรปัญญาอ่อน ที่ไปตรวจสุขภาพมาวันนี้ หมอบอกว่าตรงไหนผิดปกติบ้าง ไม่มีค่ะ งั้นเหรอ สงสัยหมอคงตรวจไม่ละเอียด ปกติเธอไม่นอนเร็ว พอเขาเรียกหาก็ปฏิเสธ ทั้งที่ไม่เคยทำ ยังไงคะ คุณทิพย์ ปล่อยเธอ ถึงจะดิ้น แต่เขาก็ล็อกเก่ง แถมยังพามาวางบนเตียงได้สำเร็จอย่างง่ายด้วย ที่ตั้งเยอะไม่ต้องห่วง เธอไล่ฉันไม่สำเร็จหรอก มึน อยากนอน ใครใช้ให้ไปเมามาล่ะคะ อย่าบ่นสิ บางทีก็ต้องไหลตามน้ำไปบ้าง ไม่ได้ไปเกเรที่ไหนน่า ไปร้านเบียร์คาฟที่เดิมกับแก๊งเดิม แก๊งเดิมคือแก๊งในพัก ที่ชอบชวนกันไปนั่งสัพเพเหระในร้านเบียร์โฮมเมดเจ้าประจำ ซึ่งเป็นหนึ่งในร้านเครื่องดื่มทางเลือกที่สนับสนุนโดยนโยบายของรัฐบาล ไม่ได้บ่นซะหน่อย เชอง่วง คนกำลังนอนเกยเธอครึ่งตัว เริ่มซุกซนขึ้นเรื่อยๆ มือไม้ไม่อยู่นิ่ง ทั้งรื้อทั้งค้นเข้าในชุดนอน ไม่พอขากลางร้อนๆ ก็ดูเหมือนจะพ้นรอยผ้าแยกของผ้าเช็ดตัวออกมาดันข้างสะโพกของเธอด้วย ถ้านอนได้ก็ตามสบาย กระซิบขู่ พร้อมยกตัวขึ้นคร่อมฝังร่างแบบบางไว้ใต้อกกำยำ มือข้างหนึ่งรื้อผ้าเช็ดตัวออกจากเอวสอบอย่างหน้าไม่อาย คุณทิพย์ ทว่าจูบได้แค่ริมฝีปาก ยังไม่ทันป้อนลิ้น ก็ถูกฝ่ามือเล็กดันห้ามเสียก่อน ไม่ได้ ห้องเธอมีของป้องกันที่ไหนกัน มี ฉันเอามาโยนไว้ในลิ้นชักเธอแล้วน่าอ๋อ ถ้ายังไม่อยากมีน้องให้แฝดก็ไปฉีดยาด้วยล่ะ บางวันฉันอาจหน้ามืด คุณทิพย์ ในหน้าคมคายมีรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ผุดขึ้นมาบางๆ ไม่มีข้อ